รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย เจอหน้ามิ้งในวันศุกร์เวลาสามทุ่มโดยประมาณ แน่นอนค่ะว่าเรามีนัดอัปเดตข่าวบันเทิงรสแซ่บกัน ส่วนข่าวแรกจะเด็ดจะเผ็ดขนาดไหนไปดูกันเลย
ยิ่งใหญ่สมกับเป็นซีรีส์อิงประวัติศาสตร์จริงๆค่ะสำหรับศรีอยุธยา โดยฝีมือของผู้จัดและผู้กำกับชั้นครูหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล ที่เช้าวันนี้ได้จัดพิธีบวงสรวงองค์พระมหาบูรพกษัตราธิราชเจ้า แห่งราชอาณาจักรศรีอยุธยา ณ อุทยานประวัติศาสตร์ พระราชวังโบราณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีเหล่านักแสดงกว่า สี่สิบ ชีวิต จัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมมาร่วมพิธีกันแน่น อาทิตัวสรัญยู นกสินใจ หนุ่มสอนราม ต้องเหน่งรัดเกล้า แพนเค้กเขมนิด โดมปกรณ์ลำ หญิงรัฐาและอีกมากมายค่ะ
นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นนะครับ เป็นการเอ่อ เปิดตัวเป็นต้องถือว่าเป็นโปรเจกต์ ยิ่งใหญ่โปรเจกต์หนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็เป็น ภาพยนตร์ซีรีส์นะครับที่อิงประวัติศาสตร์นะครับ แล้วผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ อย่างที่สุดนะครับของชีวิตที่ที่ได้มีโอกาสได้ร่วมโปรเจกต์นี้นะครับ
ก็บทบาทที่รับก็คงจะทราบดีนะครับเอ่อทุกคนที่เป็นนักแสดงนะครับ ก็ได้รับบทเป็นเอ่อพระมหากษัตริย์ แล้วก็เป็นพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิธีการในการบวงสรวงหรือว่าในการที่เราจะทำการแสดงเนี่ย ก็ต้องมีการสักการะบูชา นะครับ แล้วก็ต้องพยายาม เอ่ออยู่ในพิธีรีตองให้มากที่สุดนะครับ
ผมเล่นเป็นมหาดเล็กของ เอ่อเจ้าฟ้าสุทัศน์ชื่อผมเป็นคุณพระครับ คุณพระพิมานครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะ อยู่คู่กับประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับไปอีกนานแสนนานงั้นอย่าลืมติดตามชมครับผม
ส่วนเจมส์เรืองศักดิ์คนนี้แฮปปี้ที่สุดทั้งเรื่องงานและเรื่องครอบครัว เพราะภรรยาคนสวยครูก้อยนัชชากำลังตั้งท้องแล้ว ดาวกระจายขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เป็นความรู้สึกที่แบบดีใจที่สุดในชีวิตที่เคยรู้สึกคำว่าดีใจมาเลยนะฮะครั้งแรกที่รับรู้ว่าครูก้อยได้ ท้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจำได้ว่าวันที่ครูก้อยมาเริ่มบอกผมวันแรกเนี่ย
ก็ร้องไห้
น้ำตามันน้ำตามันไหลออกมาเองเลยรู้สึกดีใจมากแล้วก็ รู้สึกว่ามันก็เหมือนอีกอีกก้าวหนึ่งของชีวิตนะครับตอนนี้ก็ประมาณกี่สัปดาห์แล้วนะครับ
ตอนนี้ หก แล้วค่ะ เกือบ สอง เดือน
เกือบสองเดือนแล้วครับผม
ตอนนี้มีแต่อยากทานอาหาร
มีแต่อยากทาน
แล้วก็มีเพลียๆนิดหน่อยแต่ไม่มีแบบยังไม่อ้วกไม่ไม่แพ้ถึงขั้นว่าไม่แพ้หนักนะคะ
เออ
ว่า
โหดีใจมากคือก้อยเนี่ยจริงๆเราอยากมีลูกอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็ปรึกษาคุณหมอวางแผนครอบครัว
อือฮึ
ก่อนหน้านั้นสองเดือนแล้วเราก็สมใจเดือนที่สาม
อ่าฮะ อืม
เราไปผลิตกันที่ยุโรปนะ
<chuckles> เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนก้อยเนี่ยรอทุกวันเลยพอประจำประจำเดือนขาดใช่ไหมคะแล้วก็ซื้อไอ้ตัว
อ่าฮะ
test อะค่ะแบบเยอะๆเลยค่ะทุกวัน test ทุกวัน test ทุกวัน
ว่า อ่าฮะ
จนกระทั่งมันมันขึ้นขีดจางๆก็เลยเริ่ม
เห็น
โอ้น่าจะน่าจะ
ใช่
ใช่นะใช่ก็เลยพี่เจมส์ก็เลยพาไปหาหมอวันนั้นเลย
ใช่
ว้าว ขอแสดงความยินดีกับบริษัทอสมทจำกัดมหาชนค่ะ ที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานถึง หกสิบห้า ปี ภายใต้ หกสิบห้า ปี อสมท คู่สังคมไทยรับใช้ประชาชน ซึ่งเช้าวันนี้มีแขกเหรื่อมาร่วมแสดงความยินดีกันตั้งแต่เช้า พร้อมมอบเงินสมทบทุนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์รวมถึงตัวแทนจากบ้านโพลิพัสของเราด้วยที่นำทีมโดยคุณกฤษณางามไตรเลิศ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด พิธีกรสาวสวยจากดาวกระจายมิ้งยูมิโกะและแก้มบุ๋มปิยาดาค่ะ
สวัสดีค่ะ เราสองคนนะคะก็เป็นตัวแทนจากโพลิพัทค่ะ มาร่วมแสดงความยินดีกับอสมทค่ะครบ หกสิบห้า ปีค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับอสมทด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่กับคนไทยมานานมากๆ หกสิบห้า ปีแล้วนะคะ ก็ขอให้มอบความสุขให้กับทุกๆคนแบบนี้ตลอดไปค่ะ
เป็นถึงเจ้าของโรงแรมไฮโซทำไมให้คุณระเมศมาพับผ้ามาปูเตียงแบบนี้ล่ะคะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ อินไปนิด นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในรายการที่แซ่บที่สุดในสามโลกสามแซ่บเท่านั้นเอง สาวคิมเบอร์รี่กับลิงน้อยเจมส์จิรายุเขาชิวๆอยู่แล้วใช่ไหม
โอ้ก็มีสาธิตการทำ
กิจกรรมแน่นเลยครับ
การทำหงส์ เอ่อ
พับผ้า
เอ่อพับผ้าค่ะเป็นเป็นรูปต่างๆค่ะเป็นหงส์กระต่ายแล้วก็อะไรนะอีกอันหนึง เออช้างช้างค่ะซึ่งยากมากเลยค่ะเพราะว่ายังไม่เคยลองทำกันเนาะ
ช้าง ใช่
เป็นไงเจมส์ของเจมส์โอเคไหม
อ่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ
แต่ของคิมสวย แล้วคิมเก่ง
มันต้องใช้ความเนียบเนาะเพราะว่ามันตั้งแต่การพับการม้วนครับ
ใช่ต้องใช้ความเนียบ
ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไม่ดีทรงที่มันออกมามันก็จะไม่
อืม
work ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ผมไม่อยากให้มันสวยเกินพี่คิม เดี๋ยวพี่คิมจะแบบดูไม่ดี
เวอร์
Happy Birthday นะครับดาวกระจาย สิบสาม ปีแล้วนะครับ ผมก็ขอให้พี่ๆทีมงานทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการทำงานมากนะครับ แล้วก็ขอให้ produce นะครับงานที่เป็นสาระแล้วก็สนุกสนุกๆนะครับ ผมให้ทุกคนในไทยได้อ่านกันนะครับ ผมก็ Happy Birthday ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามีข่าวเด็ดๆของเหล่าซุปตา รออยู่เพียบ
ผมลืมบอกอะไรเงี้ยเขาก็แบบรู้หมดเลยน่ารักกันมาก แล้วก็ตามไปให้กำลังใจอะไร
คือเอ่อเอ่อแฟนเขาเป็น